รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณหมอคะน่าทานไหมคะเนี่ย
อะไรคะ
มีทั้งแบบชาบูตอนนี้1แถม1หมูกระทะสั่งมากินที่บ้านได้
อื มนี่อาหารก่อโรคทั้งนั้นเลยคุณแนน
แต่มันก็ให้ความสุข
นี่คุณแนนทำรายการสุขภาพหรือเปล่าเนี่ยไม่เข้าใจ
แนนต้องโดนไล่ออกแล้วใช่ไหมคะเนี่ยอย่าเพิ่งไล่แนนออกเข้ารายการก่อนมาแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมกำลังเมาส์มอยเพราะว่าช่วงนี้คนเขา work from home คุณหมอ
เอ่อ
อาหารที่มันแบบว่าซื้อด่วนซื้อง่ายอาหาร delivery แล้วโปรดีดี1แถม1ตลอดแต่ทั้งหมดทั้งปวงนี่ก่อโรคทั้งนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
อืม อาหารก่อโรคค่ะอืม
ตายแล้วท่านหมายความว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอาหารเหรอคะคุณหมอ
ถูกต้องวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องของอาหารอะไรที่ก่อโรคและอาหารอะไรแล้วกินแล้วทำให้สุขภาพดี รักษาโรคไปด้วยคุณแนน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าอะไรที่ก่อโรคแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงไปบ้างนะคะเนาะ
เออ ค่ะ ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่1สนับสนุนโดย เฮลิโอแคร์ผลิตภัณฑ์กันแดดรักโลกไม่ทำร้ายปะการังและสิ่งแวดล้อม ได้เวลาของหมอชวนคุยในสัปดาห์นี้นะคะจะบอกว่าตอนของเราน่าสนใจมากๆเลยนะคะและผู้สนับสนุนช่วงนี้ของเราก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ต้องขอบคุณด้วยสำหรับ
ค่ะ
Helio Care ค่ะผลิตภัณฑ์กันแดดรักโลกไม่ทำร้ายปะการังและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
นี่ตัวนี้ชอบอันดับแรกเลยที่เขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ Eco Friendly แล้วก็เป็น
ค่ะ
Biofilter เป็นสาร Leucotomos คุณแนนผลิตจากใบเฟิร์น Fern Block Technology
นี่แหละตัวนี้ดีดีคือที่เรากล้าการันตีว่าดีเพราะว่าเขาผ่านงานวิจัยด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ่
ใช อันนี้มีห้องแลบของตัวเองที่ประเทศสเปนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ขายดีของประเทศเขาเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้ว
ค่ะ
global เลยทั่วโลกนะคะรวมถึงเขาทำโคการศึกษาร่วมกับมหาลัยฮาร์วาร์ดในอเมริกา
ค่ะ แต่อันที่นั้นชอบมากคือล่าสุดเนี่ยก่อนนะเนี่ยเขามีประกาศจากกรมอุทยานแห่งชาติว่าถ้าเกิดเราพกครีมกันแดดที่มีสารสกัด4ตัวนี้ต้องห้าม
อืม ค่ะ ค่ะ ห้ามเข้าใช่ห้ามใช้ถูกค่ะ
เข้าห้ามลงทะเลนะจ๊ะ ตัวเนี้ยพิสูจน์แล้วว่าไม่มีสารต้องห้าม
ใช่ ใช่
ใช้ดีบอกต่ออยากแนะนำคุณผู้ชมนะคะที่ทั้งรักตัวเองแล้วก็รักโลกก็เลือกครีมกันแดดที่ดีๆแบบนี้เนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เหมือนกันกับวันนี้ที่เราจะชวนคุยใครรักตัวเองต้องดูเลยคุณหมอค่ะเพราะคุณหมอย้ำเสมอว่า
ค่ะ
you are what you eat
ถูกต้องที่สุด
ทานอะไรสุขภาพก็เป็นอย่างนั้น
ใช
ทานดีไม่มีโรคแต่ถ้าทานไม่ดีอาหารก่อโรคได้
่ ใช่ แต่ว่าจริงๆเอาจริงๆนะคุณแนนตอนนี้เราจะเห็นว่ามีร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารสุขภาพเยอะขึ้นเนาะ
จริง
ซึ่งเป็นอาหารสุขภาพอาหารคลีนแต่ต้องคลีนจริงๆนะเลือกร้านนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น
ค่ะ
เทรนด์ที่คนเนี่ยสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ค่ะ
คนก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการรับประทานอาหารเยอะขึ้น
อื
เพราะอาหารเนี่ยมันใช้รักษาโรคได้
ม ค่ะ
นะในขณะเดียวกันมันก็สร้างโรคได้เหมือนกัน ในประเทศไทยเนี่ยคุณแนนน่ากลัวมาก
ค่ะ
คือเราพบว่าคนเนี่ยตายจากโรคที่ไม่ติดต่อเยอะกว่าเดิม
นั่นไงซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็มักจะมาจาก
มาจากอาหาร
อาหาร ก่อนจะไปดูว่าคืออาหารอะไรอยากรู้ว่าโรคที่เกิดขึ้นจากการทานอาหารไม่ดีเหล่านี้มันเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
มันก็เป็นกลุ่มของโรคเรื้อรัง ซึ่งมีอยู่หลายโรคมากๆนะ
ค่ะ
ต้องบอกกันว่ากลุ่มของโรคเรื้อรังพวกนี้เนี่ยสาเหตุการเกิดมันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มันมีหลายปัจจัยความเสี่ยงมากๆที่ทำให้คนเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังนะคะ
อืม ค่ะ
โดยทั่วไปพวกนี้ มันไม่ได้เกิดเห็นผลทันที อันนี้คือสาเหตุทำให้คนเป็นเยอะ
อ
เพราะว่ามันไม่ใช่กินวันนี้แล้วพรุ่งนี้เป็น
ื ม จริง
กว่าที่คุณจะเป็นโรคใช้เวลานาน
อื
คนเลยไม่เห็นว่ามันเหมือนเป็นภัยเงียบอะคุณแนน
ม เข้าใจแล้ว
คำถามที่พบบ่อยมากๆก็คือคนก็ถามว่าอ้าวแล้วโรคอะไรล่ะที่มันเป็นโรคเรื้อรังแบบที่ไม่ติดต่อ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีโรคที่ฮิตนะคะฮิต
อืม
ก็อย่างเช่นโรคสโตรกหลอดเลือดตีบตันใช่โรคหัวใจหลอดเลือดสมองและหัวใจคือกลุ่มหลอดเลือดจริงๆแล้วมันเรื่องที่สำคัญมากๆโรคซึมเศร้า
เยอะมากค่ะ ค่ะ โรคซึมเศร้าก็เกี่ยวเหรอคะคุณหมออื
เกี่ยวคุณแนนโรคมะเร็ง
ม อันนี้เห็นด้วย
แล้วก็เดี๋ยวนี้คนอยู่ๆไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นโรคไต
ค่ะ โรคไต
มาอีกทีแบบไตเรื้อรังไปแล้ว
โอ
โรค้กระดูกพรุน
กระดูกพรุน
โรคหอบหืด
เยอะจังเลยอ่ะ
หรือเป็น โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังอย่างเช่นในกลุ่มคนไข้ที่สูบบุหรี่
อ๋อ
หรือว่าโรคในช่องปาก
ค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่างที่ก่อให้เกิดโรคเหล่านี้ใช่ไหมคะคุณหมอนอกจากอาหารที่เรากินเข้าไปแล้วมันมีปัจจัยอื่นๆไหมคะ
ใช่ใช่ คือถ้าสมมุติว่าคุณมีต้นทุนเดิมไม่ดี
พันธุกรรมไม่ดี
พันธุกรรม
อันดับแรกพันธุกรรมค่ะ
พันธุกรรมเชื้อชาตินะ
เชื้อชาติ
หรือสิ่งแวดล้อมหรืออาจจะเป็นการได้รับยาหรือรับประทานยาบางอย่างหรือคนที่สูบบุหรี่ดื่มเหล้าอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
หรือว่าคนที่ชอบ
อืม
นั่งเฉยๆนะ <laughs> แล้วก็กลุ่มคนอีกกลุ่มนึงนอนดึกเพราะว่าจริงๆแล้วการหลับเนี่ยมันเป็นช่วงที่ร่างกายได้พักผ่อนนะคะแล้วก็ร่างกายได้ซ่อมแซมอันนี้สำคัญมากๆนะคะแล้วก็มันจะมีการหลั่งพวกสารเคมีในร่างกายบางอย่างออกมาสู้กับการติดเชื้อของร่างกาย
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
งั้นถ้าสมมติว่าเราไม่นอนเนี่ยไอสารเคมีอันนี้มันไม่มามันหายไปนะคะมันก็เลยทำให้เกิดการติดเชื้อในร่างกายได้ง่ายนะเพราะว่าการนอนอย่างที่หมอบอกการนอนเนี่ยมันช่วยหลายอย่างช่วยเพิ่มภูมิต้านทานตัวเองก็จะไฟท์กับการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นภูมิต้านทานของเซลล์ผิวดีขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ อืมแล้วก็ยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอไปได้มากได้เร็วขึ้นด้วยอื
ถูกใช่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 อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องที่เราจะคุยกันนี่แหละเรื่องของอาหาร
ม ค่ะ อาหาร
ถ้าคุณทานอาหารก่อโรค
ค่ะ
โรคมาแน่นอน
ถูก
โดยเฉพาะยิ่งถ้าสมมติว่ามันเป็นโรคที่ไปเสริมกับพันธุกรรมในครอบครัวของเราที่มันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
โรคเรื้อรังคุณมาแน่นอน แค่มาช้าหรือมาเร็วแค่นั้น
แล้วเอาจริงๆ ตอนนี้ในสถานการณ์โควิดนะคะคุณหมอมีคน2ประเภทคือคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆจนน้ำหนักลดรูปร่างดีกับคนที่ปล่อยปละละเลย
อืม อ่า
จนแบบว่าน้ำหนักขึ้นแล้วก็มีโรค
จริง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 
ถ้าคุณอยู่ในหมวดนี้หมวดกินมากน้ำหนักขึ้นแล้วอาจจะก่อให้เกิดโรคคุณต้องดูช่วงหน้าว่าอาหารอะไรก่อโรคกันบ้างพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
จริง ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง
ช่วงที่2ของหมอชวนคุยกำลังสนุกเลยนะคะวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องอาหารก่อโรคก่อนจะไปรู้ว่ามันคืออะไรต้องขอบคุณผู้สนับสนุนช่วงนี้ของเรากันก่อนนั่นก็คือออตีซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง
ก่อโรคค่ะ ดูแลรูปร่างค่ะ
อันนี้ไม่เถียงนะคะว่าเขาช่วยดูแลเรื่องของการลดน้ำหนักเพื่อจะได้ไม่เกิดโรคอันนี้ช่วยได้จริง
ใช่แล้วค่ะ
แต่สิ่งที่แนนสงสัยคือใครเอาน้ำมนต์มาตั้งช่วงนี้ของเราคุณหมอคะน้ำมนต์มาในรายการได้ไงคะเนี่ย
คุณแนนไม่ใช่น้ำมนต์อันนี้ต้องบอกว่าศาสตร์ของโฮมีโอพาธีเนี่ยเป็นศาสตร์การแพทย์ทางเลือกซึ่งเป็นศาสตร์หนึ่งที่เขาได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลกจริงๆแล้วมีหลายศาสตร์เนาะมีศาสตร์การแพทย์ของอินเดียอายุรเวทของอินเดียหรือศาสตร์การแพทย์ของจีนที่เป็นการฝังเข็มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ศาสตร์ตัวโฮมีโอพาธีซึ่งเป็นของแถบยุโรปหรือแถบของเยอรมันซึ่งเป็นจากธรรมชาติเหมือนกับเอาสิ่งธรรมชาติเข้ามาช่วยในการที่กระตุ้นภูมิต้านทานร่างกายของตัวเอง
ค่ะ ค่ะใครสนใจนะคะคุณหมอแจกฟรีให้กับแฟนรายการทุกๆคน่เลยนะไปเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะก็ inbox มาที่แฟนเพจรายการคุยกับหมออัจจิมาหรือว่า
ใช ค่ะ อืม ได้
ง่ายๆ add ไลน์เราเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ค่ะทุกช่องทางสามารถที่จะเข้ามาขอได้เพราะจริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกว่าเราจะได้ยาต้านไวรัสอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะงั้น
ค่ะ อืม
พอมันมีช่วงที่ใช้เวลาเนี่ย
ค่ะ
ในระหว่างนี้เราก็สามารถที่เสริมการรักษาอื่นๆเข้าไปเพื่อช่วยทำให้ภูมิต้านทานร่างกายเราดีขึ้น
ใช่ใครที่แบบว่าเชื่อมั่นในแพทย์ทางเลือก่นะไปดูแลเสริมภูมิให้กับตัวเองนะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะโอ้ดีจังเลย
ใช ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าที่สำคัญนะคุณแนนอาหารที่เราพูดถึงวันนี้
ค่ะ ค่ะ
มันมีอาหารที่ไปลดภูมิต้านทานก็คืออาหารที่เราจะพูดกันนี่แหละก็คือกลุ่มอาหารก่อโรค
อืม นี่แหละต้องเข้าประเด็นแล้วค่ะคุณหมอว่าไอ้เจ้าอาหารก่อโรคเนี่ยมันคือกลุ่มไหนประเภทไหนเราจะได้หลีกเลี่ยงไม่รับประทานมันเนาะ
คือต้องบอกว่าที่เจาะจงเอามาพูดตอนนี้เพราะว่าอาหารกลุ่มพวกนี้คือพอเราพูดถึงการก่อโรคเนี่ยเราก็อาจจะนึกไปถึงโรคหัวใจนู่นนี่นี่นั่นแต่ว่าอันที่สำคัญที่ส่งผลต่อการทำงานของร่างกายมากๆก็คือ
ค่ะ
อาหารก่อโรคที่ไปทำให้มีปัญหากับเรื่องของภูมิต้านทาน
กลุ่มแรกประเภทไหนคะคุณหมอ
อาหารหวานคืออาหารที่เติมน้ำตาลเข้าไปคุณแนนมันจะไปทำให้เกิดมี การอักเสบของร่างกายเพิ่มขึ้นจะมีสารอักเสบในร่างกายหลายตัวเลยที่ถูกหลั่งออกมาเวลาที่น้ำตาลในร่างกายสูงแล้วก็ในกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันจะไปทำให้ส่งผลลบนะคะต่อระบบภูมิต้านทานของร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปส่งผลทำให้การกระตุ้นการทำงานของเซลล์ที่เป็นเซลล์เกี่ยวกับการฆ่าเชื้อโรคของในร่างกายเราเนี่ยมันลดลง
ค่ะ
คือมันไปทำให้การตอบสนองของเซลล์พวกนี้มันลดลง
อืม
ไม่ดีแน่นอนนะคะ
อืมค่ะ
นอกจากนี้แล้วเขายังพบว่าอาหารหวานเนี่ยงานมันไปเปลี่ยนแปลง ระบบ ภูมิคุ้มกันของร่างกายในระบบทางเดินอาหารก็จะทำให้เกิดปัญหาการอักเสบขึ้นมาแล้วก็ส่งผลต่อภูมิต้านทานของร่างกาย
อืม
งั้น แน่นอนภูมิต้านทานของร่างกายไม่ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคต่างๆได้มากมายไม่ใช่แต่เรื่องของการที่มีโอกาสที่ติดเชื้อโควิดได้ง่ายแต่จริงๆแล้วมันคือหลายโรค
ค่ะ ค่ะ ทุกโรคเลยล่ะหลายโรคใช
แทบจะทุกโรคเลยเพราะว่ามัน่ ทุกโรคมันสัมพันธ์กับภูมิต้านทานของร่างกายมากที่สุดนอกจากหวานแล้วคุณแนนนะ
ค่ะ ขอเดาค่ะ
อะไรคุณแนน
ก็อาหารหวานมันมักจะคู่กับอาหารเค็มใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่จริงๆแล้วกลุ่มอาหารรสจัดทั้งหลายเค็มก็เหมือนกันเลยนะคะก็คือมันเป็นตัวที่ไปเพิ่มการอักเสบในร่างกาย
อืม ค่ะ
คือมันไม่ได้ทำให้เกิดโรคไตอย่างเดียวแต่มันไปเพิ่มการอักเสบแล้วเขาพบว่าคนที่ชอบทานอาหารที่รสจัดๆรสเค็มๆเนี่ย
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้จะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคภูมิเพี้ยน
อ
มันส่งผลต่อภาวะภูมิต้านทานร่างกายแน่นอน
ืม ค่ะ
อาหารสำเร็จรูปเองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเองหรือไส้กรอกหมูยออะไรทั้งหลายที่มันเป็นกลุ่มสำเร็จรูปทั้งหลายกลุ่มพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อจะต้องเอามาแปรรูปเนี่ยมันมีการเพิ่มของสารอักเสบการอักเสบเหล่านี้มันไปส่งผลต่อภูมิต้านทานร่างกายทำให้ภูมิต้านทานร่างกาย
ค่ะ
ไม่ดี
อืม
นะอาจจะส่งผลทำให้ภูมิแพ้หรือภูมิเพี้ยนได้
ค่ะ
หวานมันเค็มแล้วก็กลุ่มอาหารที่เป็นกลุ่มแปรรูป
ค่ะ อา
คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คืออาหารเกี่ยวกับเรื่องของโอเมก้า6กับโอเมก้า3ในอาหารของฝรั่งทั้งหลายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกนี้เขาจะมีปริมาณของโอเมก้า6 อยู่ในปริมาณค่อนข้างสูงปริมาณโอเมก้า3ต่ำแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องการโอเมก้า3สูงโอเมก้า6ต่ำนะมันสลับกันนิดนึงโอเมก้า3มันมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พวกนี้ก็จะอยู่ในพวกปลาน้ำทะเลลึกทั้งหลายนะคะแซลมอนซาดีนนะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าโอเมก้า6ก็จะเป็นกลุ่มพวกน้ำมันคาโนล่าน้ำมันข้าวโพด น้ำมันดอกทานตะวันนะคะในกลุ่มพวกนี้และอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่เอาไปผ่านกระบวนการทั้งหลายอย่างเช่นกลุ่มเบเกอรี่ทั้งหลาย
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮของอร่อย
กลุ่มพวกนี้คือบางทีเบเกอรี่เนี่ยคุณแนนเขาก็ทั้งมัน
ใช่
ทั้งหวาน
ค่ะ
มัน
ไขมันทรานส์เต็มๆ
ใช่ในความอร่อยเนี่ยโอ้โหสารอักเสบมันเยอะมากนะมันไปสร้างสารอักเสบในร่างกาย
อืมค่ะ ค่ะ
งั้นจริงๆถามว่าอะไรอย่างนั้นแล้วโอ้โหฉันจะทานอะไรดีเนี่ยมันดูเหมือนไม่รู้จะทานอะไรดี
จริงคุณหมอ นับไปนับมาก็ไม่เหลืออะไรให้ทานแล้วอะ
หวานมันเค็มไม่ได้เลยเราเคยพูดกันถึงเรื่อง
ค่ะ
plant based diet
อา
คืออาหารแต่ plant based ในที่นี้คุณแนนอาหารที่เราเน้นแบบพืช
ค่ะ ค่ะ
เป็นหลักนะคะซึ่งพืชที่เอามาจะต้องไม่ผ่านการปรุงแต่งไม่ผ่านการแปรรูป
อืม ค่ะ
ไม่ผ่านการขัดสีทั้งสิ้นนะคะก่อนจะเอามาบริโภค
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่มีไข่ไม่มีนมเป็นส่วนผสม
ค่ะ
พวกนี้ก็คือเป็นธัญพืชไม่ขัดสีนะคะหรือว่าเป็นพวกผลไม้โดยการนำเอาพวกสารอาหารหลักทั้งหลายพวกนี้เอามาใช้ในการให้พลังงานและเพิ่มไขมันดีต่อร่างกาย
อืม
แล้วก็รับประทานอาหารกลุ่มพวกนี้อย่างสม่ำเสมอ
อืม
อาหารที่มีหลากหลายสี
ค่ะ
นะคะอาหารสีแดงนะอาหารสีส้มอาหารสีเขียวอาหารสีม่วงอาหารสีขาวแต่ว่าเป็นกลุ่มของพืชผักทั้งหลาย
ค่ะ
แล้วเวลาเอามาปรุงเนี่ยคุณแนนก็จะต้องปรุงจากวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติ
อืม
เราใช้ความหวานจากตัว อาหารเอง ยกตัวอย่างเช่นหอมหัวใหญ่
อืม ค่ะ
นะก็จะมีความหวานของหอมหัวใหญ่
อืม
นะคะ แล้วก็เอาอาหารเนี่ยมาต้มเอามาแกงเอามาอบเอามานึ่งอะไรพวกนี้แล้วก็ทำให้มันมีรสชาติเป็นอาหารที่เป็นรสชาติธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ อืม
หัดเป็นมนุษย์ที่ทานอาหารที่ไม่ได้ไปติดกับลักษณะของรสปรุงแต่งทั้งหลาย แล้วก็พยายามลดอาหารที่มันเป็นอาหารนี้ที่เรารู้กันนะคือหวานมันเค็มทั้งหลาย
ค่ะ
อาหารไขมันสูงอะไรอย่างเงี้ยดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คือต้องไปดูเรื่องของการออกกำลังกาย ดูลดความเครียดพักผ่อนให้เพียงพอ พวกนี้มันถึงจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เพิ่มภูมิต้านทาน
อืม
ต่อร่างกาย
ค่ะ
ช่วง work from home เนี่ยง่ายมากๆเลย
ค่ะ
ถ้าสมมติเราปลูกผักทานเอง
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ทำอาหารที่มันง่ายๆไม่ต้องออกไปซื้ออาหารนอกบ้านทานอันนี้คือแบบดีที่สุดเลยค่ะ
อืม ดีที่สุดแล้ว พลังจากธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะให้พลังชีวิตที่ดีที่สุดแล้ว
ใช่ อันนี้คือธรรมชาติบำบัดรักษาโรค
จริงเหมือนอันนี้ homeopathy
เหมือนอันนี้เลยใช่ค่ะ
<laughs> อยากได้ฟรีก็ add ไลน์กับ inbox มานะคะ
ถูกต้องเอาธรรมชาติมารักษาตัวเราเอง ไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานที่แข็งแรง
ค่ะ อ่า
โรคอะไรก็ชนะหมด
ชอบตรงนี้อยากให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ชนะทุกโรคภัยในยุคโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 ระบาดช่วงนี้นะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามได้ใหม่นะคะกับรายการคุยกับหมออัจจิมาทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงทาง
ค่ะ
Nation TV ช่อง 22 แบบนี้
ช่อง 22 ค่ะ
หรืออยากจะดูรายการย้อนหลังก็มีหลายช่องทางเลยเนาะคุณหมอเนาะ
ค่ะเข้าไปดู YouTube เรานะคะพิมพ์รายชื่อหารายการคุยกับหมออัจจิมา
ค่ะ ค่ะ
ก็มีน่าจะ 500-600 ตอน
เยอะมากหรือจะฟังเป็นเสียงก็ได้เป็น Podcast นะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณหมอและนาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ดูกันให้เบื่อเลยค่ะ <laughs> ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ